พบพ้อกันตอน ดึกเด้อพี่น้องเด้อทักทาย เอฟ ซี ทุกคู่สุข สุขคู่สุขคนทุกหม่องทุกบอน มื้อนี้ก็มีวงเดียว สองวงวงต่ำวงสูง อ่ะ ก็คือสิบอนอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนกัน เสียงสารพันสอดมา วองวอง เสียงสารพันเด้อพี่น้องห้องสารพัน บท บทพระพุทธบทพระธรรม เสียงสอดมาแต่ทางใดเด้ผู้ใดได้ห้องสารพันวนๆมานี่ เป็นคืนทำอิฐที่ว่าเอา ปลงศพเนาะเอาศพลงป่ามื้อนี้ ทาง เอฟ ซี กันยังถามมาอยู่ กันยังถามมาอยู่ว่า สาวเขาสาวสาวขวัญโอ้ยขออภัยไปนะ สาวขวัญมีลูกจักคนว่าซั่นสองคนเด้อ น้องอามน้องอ้อยก็เว้าแล้วเว้าอีกอยู่ซั่นแหละ มีคนถามก็เลยเว้าแล้วเว้าอีกเนาะแล้วก็อายุหลายปานใดว่าซั่น อายุสามสิบสี่ปี อายุสามสิบสี่ปี แล้วก็มีคำถามอีกเนาะ ว่าเพิ่น แฟนคนใหม่นี่มีลูกจักคนบ่มีเด้อพี่น้องเด้อคำตอบบ่มีเพราะว่าหากะ หากะ อยู่อยู่กันเนาะอยู่นำกันได้ประมาณหกเจ็ดเดือนนี่แหละ เนาะแล้วก็หาเงินหาคำมาแอมเฮือนแอมซ่านนี่แหละ เนาะก็ถือว่าการเฮ็ดการหากะสอกหากะไว ได้ไวหั้นนะ แต่ก่อนนะเด้แต่ก่อนนะก็ได้ลูกสองคนแต่ว่าบ่ได้เนาะบ่ได้หยัง ได้ลูกสองคนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียงสารพันก้องมาว่อนๆจักแม่นผู้ใดเทศหยังวะ เพราะว่า บุญสมโภชใกล้สิมาหมอๆนี่แหละ ทางคุ้มบ้านหนองสะโนเพิ่นก็มาแผ่พายยายกวางมื้อเช้านี่เนาะเห็นในคลิป นั่นแหละเนาะพอเหมาก็ถ่ายขาวๆอยู่ตอนที่ว่า ถวาย อืมถวายพระเขา แล้วพ่อบ้านปั้นเพิ่นก็แผ่ มื้อนี้พ่อบ้านก็มาได้เพิ่นเมื่อเลยเพิ่นเมื่อนอนล่ะ พ่อบ้านปั้นเพิ่นก็มาอบอุ่นแต่ว่าเพิ่นเมื่อแล้วเมื่อพักผ่อนล่ะ บ่ไหวได้สิมาอยู่ยุนแจ้งเนาะบ่ได้มีหยังดอก แต่ว่ามาอยู่เป็นหมู่เป็นเพื่อนเล็กๆน้อยๆแล้วก็เมื่อ บางคนก็นอน มื้อนี้จักไผแหน่สินอนอุลูกหลานละก็หลายอยู่ มีอยู่เด้อมีลูกหลานหลายอยู่เด้อ มี เอฟ ซี เป็นห่วงปะโทว่าไผสินอนเป็นหมู่กับน้องสาวเพิ่น น้องสาวลูกสาวหลานแล้วก็เอื้อยเนาะพอป้าจันทาก็มาล่ะ เอาทักทายเฮ้ย ทักทายเฮา
สบายดีพี่น้องทุกคน
อันนี้ลูกสาวลูกสาว ลูกสาวป้าจันทานี่ ลูกสาว สาวหวานผู้นี้น่ะ มีแฟนเป็นคนไทยผู้นี้น่ะ อยู่ฝั่งไทยนะคะ ป้าจันทาก็บ่ได้อยู่บ้านก็ไปอยู่นำลูกสาวนี่แหละ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยตลกกับตัวเองพี่น้องอย่าละเนี่ย
คันมีเวียกจังกลับมา คันบ่มีเพิ่นก็บ่ได้มาแหละคันบ่มีเวียก
โง่อีก
ไปอยู่นำลูกสาว ลูกสาวกกเพิ่น
ตายพอดี ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยเว้าหยอกนัวม่วนซื่อดอก
กินกล้วยอันจี่เด้อพี่น้องเจ้าไผคือใจดีไปจี่กล้วยมาให้กิน
มันกล้วยจีดอกกล้วยเผา
กล้วยเผา
สิกินบ่นี่จงไม่ให้นี่ดังกัน
หัวก็กินนั่นแหละสั่งว่าเนาะ
นี่
เอาเห็ดสองลูก
เฮ็ดต้น
เฮ้ยเบิดได้สัญญาลูกเดียว
นะอันนี้ก็บ่ได้ย่อมกันนี่ก็สองลูกกันเลย
ยังเหิงเด้อ
ฮะ
เอาก่อยแกที่สองตัวนี้
ยังจักลูกเฮ้ย
งานหกเลยเจ็ดลูกที่เจ็ดนี่
ปลา จงไว้ให้กินแหน่เด้อเห็นว่าก็
เบิร์ดได้นี่
เห็นว่ากล้วยเผาแซ่บหอมถ่วนๆมาใส่ดังอยู่
เอาของเสียบได้นี่
เฮาว่าเฮาสิเอากบหมู่เด้
แล้วคือบ่ไปจีอีกฉันเบิดแล้ว
เอาบ่หน่อยนะไปเด้อ
เฮาว่าสิเอา
ไผไผสิไปจี่บัด
บ่ว่าสิเอากบหมู่ได้บางแน่นี่ว่าสิเอาสองว่าสิดักแม่นแม่เลี้ยงไปบัดนี้ก็สองคือกัน
ยอมแล้วน้องยอมแพ้เนาะ
จี่กล้วย บ่ยอมติเฮ้ย
บ่
สุดท้ายมาแล้ว ป้าเมาได้หน่วยเดียวว่าซั่นดอก
เด้อบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังได้หน่วยเดียวก็
หน่วยเดียวก็จะพิการจักหน่อยเด้อเลือก
โอ้ยเห็นว่ากันเนาะเขาเลยเลือกกินเบิดหน่วยจบหน่วยงาม
โอ้ยเลือกเอาแล้วผัวก่อน
บ่ได้เลือกดอก
ผู้ใดก่อนเนาะ
อืม
มาก่อนมีสิทธิ์เลือกพี่น้องเอ้ยปากมามาเรามีสิทธิ์เลือก
อันนี้มาเป็นหมู่เป็นเพื่อนเพิ่น เอ้ย
เป็นหยัง
ปูบอลไว้พอได้อยากนอนนะแมวข่อยแม่นแมวเออแมวเสาดาว แมวคือกันแมวเสาดาว จักไผสิไปนอนไส
ที่สินตัวนี้
นอนอยู่
เสียงมันสิขึ้น
นอนอยู่ทางเฮือนปะนวลก็มี
น้องนั้น เกิดปัน
ไล่ข่อยปูเสือไว้แล้วสินอนเสือ
ไผ
ความละเอียด
ใหญ่
ไผนาง
เฮาบ่คง
ใช้มันยโทษเออมึงดูนี่พี่น้องนะ
แต่เพิ่นหากนอนฟังสารพันก่อน
อันนี้ อันนี้นะนอนอัน ฟังสารพัน ปะโท
ลางเทื่อก็ลางเทื่อก็
ได้ยินอยู่ปะโท
ได้ยิน
เออเป็นอย่างไดม่วนเยอะ
เออเสียงมันอยากมันอยากลากเสียงกันเลยเสียงบ่กลมกล่อม
เทศเทศสารพัน เสียง
บ่เสียงข่อยนี่ล่ะตัดหมู่
อืม
เออว่าซั่น
เสียงอยากลากเสียง
มึงบ่เก่าหมูมึงเอามาเก่าหมู
อืม
กูหากนมาเขาหมู่แต่กูเล่นไพ่กูยังบอกเขาเขา
เบิดเข้าไหลออกแต่วงไพ่บ่จังมานี่นะ
ได้ผีสามโตแล่นมาหาข่อยพอบอกเอกว่าได้อยู่ได้อยู่มันสิได้ยังบ่มี
บ่ บ่เฮ้ย
ลง
พอแตก
มันเข้าไหลหนีแต่วงบ่จังมาน
อะไรนี่
แล้ว
าน
อะไรนี้อะไรเพิ่นทางนี้อยากอยู่
สัมพ่อจังโก้ยมาวงนี้วงมักนาวนี่
เอาบ่แม่นได้อันได้เงินเขาเอาบ่แม่นตอนนั้นกับแสนหนึ่งพุ่นบ่
เออได้เงินละหอบนี้
ตี ตีเอามาเลี้ยงตีละเมียมาเลี้ยงเลย
เออ บัดนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เล่นไปเล่นเล่นหุ้งว่าได้เงินเหลือจักพันบุ
เวียกบ่งานสิบ่ให้พ
ข่อยนี่สิ
เวียกบ่งานสิบ่ให้หมู่พอยกินเงินได้บัดนี้ว่าว่าตัวเองเล่นได้ละปบ
เดี๋ยวได้เขาได้ก็เลี้ยงเลยเนาะ
เอาก็ได้ทำนี้
เดี๋ยวจะปั้น
อันเงินก็ไปขอเขา
<coughs> อันนี้ฮะ
อันเริ่มต้น
เป็นเป็นเป็นบทอันนั้นพี่น้องไหวคุณพระธรรม ไหวคุณพระพุทธไหวคุณพระสงฆ์ อันนี้นะเป็นบท
อันได้เงินสิบกว่าพัน
อัน
สองสี่หกแปด
เป็นบทสารพัน
สองแปดกับสิบหก
อ่านจังได้
สิบหกอะเป็นเศร้าเอ็ดเศร้าเอ็ดกะ
ก็บ่จื้ออ่านจังได้ก็บ่จื้อจ้ะบ่
ได้สามสิบเอ็ดเพราะว่าไปขอเขา
ความจำ ก็เลยบ่มีหยังเฮ็ดนะนะ
สิไปเลี้ยงหยังเอาข่อยถามเจ้าเลย
จักสิเฮ็ดหยัง ก็เลย
แม่เฒ่าลังน่ะนั่งอยู่นี่ไปซื้อตี้แม่นำแม่เฒ่าวุฒิบ่ถือค้อน
พากัน ฝึก ฝึกเล็กๆน้อยๆ
กินเลย
อันนี้ข่อยก็สิไปหาไว้ใส่บาตร
บ่ขายบ่ขายบ่ไปปิดเปิดก็บ่ขาย
ปิดการขาย
ปิดกันขาย
มันเดึกแล้วได้เฮ้ยอย่าไปซื้อไปแลกหยังเถอะ
เว้าหยอกซื้อๆ
เมื่อคืนนี่เจ้าเสือบ่เมื่อคืนนี่ตีสอง
อืม
ยังยังไปซื้อ
ตีสองครึ่งเคาะประตู
เออจำพอเฮาเป็นความผันอยู่เฮ้ยเฮานอนเลย
เออคือจังไร
เพิ่นอย่าอุ่นอย่าอุ่นอยู่ ก็คนไปเอิ้นน่ะสิ อันน่ะเอื้อยเพิ่นได้นอนอยู่ทางนั้นน่ะ
เขาบ่ได้ประมาทเงินเด้อกับข่อยเก็บของแล้วแล้วว่ามาซื้อแหน่โอ้บ่มีดอกมีกูบ่ขายแม่มดอกเมื่อย
อ่าป้าจันทาอยู่ฟังน่ะ เฮ้ยเอื้อยกันไปทางใดเฮ้ย
นั่นนะ
เก็บของแล้วแล้วเว้ย
ข่อยถามชื่อเจ้าชื่อเจ้าก็สิมาถามไป
อยู่แต่โดนแต่นานอยู่แม่มยังจะไปซื้อเขา
เฮ้ยเอื้อยกันน่ะใส่ลูกลอย
ไปอยู่
เจ้าเล่
จักลอยไปทางใด
เจ้าเล่นั่นน่ะ
อืม
เจ้าเล่ใด
เจ้าเล่เนาะเขาเพิ่นเพิ่นละไปแหละ
ไปอย่างเดียวเลยเฮ้ย
เราเฮ็ดให้เฮาแบบตายใจ คือสิเผาเราจะได้
ข่อยก็ปวดมือ
ไปไปไปเหี่ยวไป
ได้ยังไปบ่ฮู้
อืมจักไปยามใด
ไปแล้วนะว่าเราสิจมให้ช่วยเจ้า
ฮะ
หึ
แล้วมักจมคือยังบ่เห็นว่าเมื่อคืนน่ะข่อยอยู่ผู้เดียวแล้วก็จมน้ำห้องน้ำห้องในเรา
เออน้ำบ่มีเฮ้ย
เอายังก็เว้นข่อยก็เปิดไว้แล้วแต่ข่อยคนมันหลายเห็นได้ชนะ
เออมันเบิด
เออมันเบิดก็สิให้ข่อยไปเปิดตอนตีสองข่อยก็จะสิเปิด
เบิดเบิดบ่เขาบ่เปิดใส่ เขาสิไปเหี่ยวเขาบ่มีน้ำแล้วก็จมติ
ข่อยก็ว่า ห้องน้ำห้องนั่นก็บ่มีให้สู้ขี้สู้เหนียวก็จังได๋ห้องนี้น้ำก็เบิด
อ่า
อืมสู้ให้ดูกันจังไดแขกคนก็ล่วงหลาย
<laughs>
ทั้งๆที่มีข่อยผู้เดียวอยู่นั่น หมู่นอนเบิด ข่อยนอนสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นเที่ยงคืนเด้เมื่อคืนนี่
เพิ่นเพิ่นลุกมา บ่ ต้องเข้าใจเพิ่นเก็บเพิ่นตื่นมาเก็บข้อมูลตอนคนว่าง
อืม อ่า
เขาก็หนีเบิดแล้วช่วงนั้น
<laughs>
เหลือแต่ข่อยผู้เดียวของข่อยก็ตื่นจูทู
เพิ่นสิไปยังเฮ้ยนะเบิ่ง เข้า เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำกะ มานำกันได้ <coughs> โอ้ยไอกะอยากหยอดเฮ้อเฮ้อ เอ้ยมึงจะเห่าทำไมวะเนี่ย มึงเห่ากูหรือเห่าใคร อืมข้างหลังบ้านนะเนี่ยมีห้วยมีหอง แล้วก็ลมเย็นๆด้วย ปสิมาเห่ามันบ่แม่นแนว นั่นหอนอีก
ข่อยบ่เป็นอันอยู่อันกินอันนอน อ่าอ่าหมามันเห่าอะไรหมามันเห่าอะไรหนูกลัวนะนี่ขนลุกขนลุก
เฮิงไปไหน
โอ้ยตั้งแต่มันหูข่าวเออตั้งแต่มันหูข่าวนะมันก็ย้านแล้ว
เอออยู่บ้านนะอ่า มากับหมักหอนอยู่ได้หักบติมันเดือนนี่เนาะ
อืม
เดือนยังแหละ มันเดือนสิบสองเด้
จะเป็นให้ถ่ายอยู่บ่
ไผเกาะนะ
แม่เฒ่าว่า
เออ
อย่าลงเขาบ่
อ๋อจะลงเขาเอ้าบ่ไปนอนติ เจ้าบ่นอนบ่ เออใครอยู่ไฟหุงเบิดแถวนี่ เอาคลิปนี้สิปิดไว้สำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าเด้อโอ้ยของแม่นหั่นแหละท่านมันจึงว่าหนึ่งข้าวนานสุกมื้อนี่นะ ท่านซุ่มแม่นบ่ โอ้ยสัมพ่อ
คนหัวใส่
เออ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 
มันหัวหัวใส่
อืม อันนี้บรรยากาศยามกลางคืน คืนแรกได้นี่พี่น้อง คืนแรกได้นี่ เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบอกขอบใจติดตามชมคลิปหน้า